สวัสดีครับ คลิปนี้มาเพิ่มเติมเล็กน้อยเกี่ยวกับความเข้าใจ อุปกรณ์ยี่ห้อ Sonoff แล้วก็ Smart Life Tuya นะครับ ฝั่งทางซ้ายก็คือยี่ห้อ Sonoff ซึ่งจะใช้กับแอปบนมือถือชื่อ eWeLink นะครับ ส่วนทางขวาจะเป็นชุดของ Tuya หรืออาจจะ OEM อย่างอื่น ซึ่งใช้กับแอป Smart Life บนมือถือนะครับสองค่ายแยกจากกันนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะ แต่สามารถเชื่อมกันได้ สามารถสร้างซีนกันได้ด้วย Google Home นะครับ ซึ่งปกติแล้วแอป eWeLink ฝั่งนี้เราก็จะควบคุมเป็นซีน หรือเงื่อนไขต่างๆอยู่แล้ว เปิดแอป eWeLink ก็สามารถกดเปิดปิดได้ แล้วก็ส่วนฝั่งขวาใช้แอป Smart Life ซึ่งจะสร้างซีนก็สร้างในแอป Smart Life หรือว่าจะเป็น Tuya Smart ก็ได้นะครับ แอปสีส้มๆนะครับ ปกติแล้วผมใช้แอป Smart Life ก็ควบคุมได้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มี Google Nest Mini ตัวเล็กๆ สั่งงานด้วยเสียงตัวกลมๆนะครับ เราสามารถเพิ่มใน Google Home ได้ ปกติแล้ว ผมก็อยากอธิบายว่าหลายๆ ท่านอาจจะมองภาพไม่ออกนะครับ ผมก็ขอเริ่มต้นด้วยอุปกรณ์ฝั่งทางซ้ายมือนะครับ เชื่อมต่อกับแอป eWeLink ซึ่งผมมีค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้ผมมีอุปกรณ์ในแอป eWeLink ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ฝั่งทางขวาเนี่ยครับแอป Smart Life นะครับ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้ว ถัดมากรณีที่เราจะสั่งงานด้วยเสียงนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีเครื่องรับเสียง อาจจะเป็นมือถือก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็น Google Nest Mini ก็ได้ ถ้าเกิดว่าคุณจะสั่งงานด้วยเสียงนะครับ คุณจะต้องมีระบบของ Google เปิด Google Assistant แบบนี้ โอเค Google นะครับ ก็จะขึ้นมารับเสียงแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวหาข้อมูลในเว็บให้นะแต่ชี้
ซึ่ง ตอนนี้ก็จะมี
ขอโทษทีพอดียังไม่ค่อยเข้าใจ
ค้นหาด้านล่างได้เลย
ตอนนี้มือถือก็รับเสียง แล้วก็ Google Nest Mini ก็รับเสียงไป แต่ว่าเขายังไม่รับคำสั่งเนื่องจากว่าเขาบอกว่าไม่เข้าใจนะครับ หลังจากที่คุณสมัคร Google แล้ว ซึ่งทุกคนน่าจะมี Google อยู่แล้วนะครับ ก็เปิดแอป Google Home ได้เลย หลังจากนั้นก็สมัครเข้ามาหน้านี้ให้เรียบร้อย ปกติคุณจะไม่มีอุปกรณ์นะครับ จะว่างๆอยู่ แล้วเพิ่มอุปกรณ์ที่เป็น Google Nest Mini เข้ามาตามที่ผมเคยรีวิวไว้ในคลิปในช่อง YouTube ก่อนหน้านี้เป็นวิธีตั้งค่า Google Nest Mini นะครับ ก็ทำตามได้เลย คุณจะได้อุปกรณ์มาตัวหนึ่งเป็น Google Nest Mini นะครับ แต่จริงๆ ผมมี Google Nest Mini 2 ตัวนะ สามารถที่จะสั่งงานในห้องนอนก็ได้ ห้องนั่งเล่นก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็มาเพิ่มเติมเล็กน้อย กรณีที่คุณต้องการเพิ่มอุปกรณ์ในแอป Smart Life เข้ามานะครับ แล้วก็อุปกรณ์ใน eWeLink เข้ามา ก็กดเครื่องหมายบวกครับ ในแอป Google Home นะครับ หลังจากนั้นก็ตั้งค่าอุปกรณ์ แล้วก็กดที่ใช้กับ Google ได้นะครับ คุณจะเห็น Account ต่างๆของแต่ละยี่ห้อโผล่ขึ้นมาด้านล่างนะครับ เยอะแยะมากมาย ค้นหาได้เลย กดปุ่มด้านบนตรงนี้ที่เป็นแว่นขยายพิมพ์หาได้เลยนะครับ ผมมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์จากแอป AJ Smart Life เข้ามาแล้ว Boardlink เข้ามาแล้ว 1 ตัว แล้วก็ eWeLink Smart Home 32 ชิ้นเนี่ยครับที่เขาเขียนเอาไว้ แล้วก็มี Home อีก 11 แล้วหลังจากนั้นก็มีอุปกรณ์ที่มาจากแอป Smart Life อีก 50 ตัวนะครับ ทั้งหมดที่เราลิงก์เข้ามา Google Home จะสามารถที่จะลิงก์เข้าไปอ่านข้อมูลแล้วก็เชื่อมคำสั่งกันได้ เวลาที่ผมสั่งให้เปิดปิดอุปกรณ์ เขาก็จะวิ่งไปหาแอป Smart Life เพื่อสั่งปิดอุปกรณ์ คุยสถานะกันรับคำสั่งกันระหว่าง Google กับยี่ห้อต่างๆ เหล่านี้นะครับ นี่เป็นข้อดีของกรณีที่เราใช้ Google นะครับ สามารถที่จะสร้างคำสั่งเชื่อมกันได้นะครับ เป็นทางผ่านนั่นเอง แต่ผมก็ไม่ค่อยได้สร้างหรอกครับ ผมใช้วิธีควบคุมด้วยเสียง สั่งงานด้วยเสียงง่ายกว่านะครับ กรณีที่เราต้องการที่จะเปิดปิดก็เรียกเป็น Google ได้เลย โอเค Google แบบนี้ครับ เราสามารถที่จะส่งคำสั่ง เดี๋ยวคุณฝึกใช้สักพัก เดี๋ยวคุณก็จะชิน ก็จะใช้คล่องนะครับ ตอนนี้ก็เราจะเห็นอุปกรณ์ต่างๆที่มาจากแต่ละ Account อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ หลังจากที่อุปกรณ์ต่างๆเข้ามาในนี้ คุณก็สามารถที่จะสั่งงานด้วยเสียงเปิดปิด หรือกดเปิดปิดที่ Google Home ได้เลยนะครับ ก็เป็นการเปิดเนี่ยครับแบบนี้ แล้วเวลาที่เราเข้ามาที่แอปต่างๆ คุณก็จะเห็นสถานะเปิดปิดไปตามกันเนี่ยครับ ไฟห้องน้ำเปิดอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราสามารถลิงก์อุปกรณ์จากแอปอื่นๆ ที่อยู่ในระบบที่เราใช้งานอยู่เข้ามาใน Google Home ได้เพื่อควบคุมพร้อมกัน เพื่อควบคุมจากที่เดียวกัน แล้วก็เพื่อสั่งงานด้วยเสียงนะครับ ถ้าเกิดท่านใดที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม หรือต้องการตั้งค่า Google Nest mini ต้องการที่จะดูวิธีตั้งค่าเพิ่มอุปกรณ์ต่างๆ ก็ค้นในช่อง YouTube ไอทีประจำบ้านได้เลย เดี๋ยวจะเห็นข้อมูลที่ผมรีวิวเอาไว้ทั้งหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ